สวัสดีค่ะมาพบกับช่องชาเขียวมะนาว Channel นะคะ คลิปนี้อาเปาพามา เปลี่ยนลุคเปลี่ยนลุค พอลุคมันร้อนเกินไปค่ะลุคแบบนั้นน่ะอาเปาไม่อยากจะมัดผม ก็เลยมานะคะ ช่างเขาก็ใจดีมากเลย เขาแนะนำ ทุกอย่างเลย ขณะที่คลิปโหลดเสร็จนะคะ ที่อาเปาไม่ได้ไป premiere นะคะ เพราะว่าเปานั่งมอไซค์มา ก็เลยไม่ไม่รู้ว่า premiere เสร็จหรือยังก็เลยไม่ได้ได้ไม่ได้เข้าไปในห้องนั้น ต้องขอโทษนะคะ เอฟ ซี ไม่ใช่ว่าเปาจะถ่ายจนกระบวนการทุกขั้นตอนของการทำนะคะ จะถ่ายแค่สี่นาทีนะ เดี๋ยวจะดูการก่อนทำแล้วก็หลังทำว่าจะหน้าอ้วนกว่าเดิมหรือเปล่า <laughs> ต้อนรับปีใหม่ไทยค่ะทุกคน สายไมค์ที่ครูบอยส่งมาให้อาเปานะคะอาเปา test แล้วนะ เอฟ ซี ไม่ได้เลยค่ะ ได้แค่ power bank นะ แล้วมีข่าว ที่แบบไม่โอเคอาเปาลืมโทรศัพท์มาจากบ้านหรือว่าอาเปาทำหล่นขณะที่นั่งมอไซค์มาหรือเปล่านะทุกคน คือคิดเยอะอะ แล้วก็แอปธนาคารก็อยู่ในโทรศัพท์เครื่องนั้นด้วย ถ้าเราทำผมแล้วเราไม่มีแอปตัวนั้นมาจ่ายชำระเขาจะให้เราทำยังไงอะทีเนี้ย <laughs> เราลักลอบออกมาด้วยทีเนี้ย เราขออนุญาตแล้วเขาไม่อนุมัติการขอไง เราก็เลยออกมาเอง ช่างบอกว่า ใช้เวลาอยู่ที่สองชั่วโมงนะคะ อาเปาอาจจะไม่ได้ไลฟ์นะ เพราะว่าการไลฟ์ต้องไลฟ์เป็นชั่วโมงเลย เมื่อเช้าอาเปาก็ไม่ได้ไลฟ์เลย เพราะว่าข้างรั้วบ้านน่ะ บ้านพักน่ะเขาเขามีการปราศัยการหาเสียง เพราะว่าเสียงเขาจะเข้าไปในไลฟ์ของอาเปาก็เลยไม่ได้ไลฟ์นะคะเอฟ
อันนี้ก็
ซี
เดี๋ยวค่อยใส่ ค่อยใส่ เดี๋ยวค่อยใส่ เดี๋ยวค่อยมี
วันนี้วันพุธมันเป็นวันวันวันเกิดของอาเปาด้วยนะ วันเกิดของอาเปาเกิดวันพุธนะ ขอให้เป็นแต่สิ่งดีๆแล้วกัน เมื่อเช้าอาเปาอวยพรให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านเลย แล้วก็ส่งของขวัญปีใหม่ไปให้กับ คนที่เขา
ไม่ต้องเกา
ประสงค์กันเมื่อวานนะเนาะที่อาเปาประกาศไปนะเนาะ ขอให้สิ่งดีๆจงกลับมาหาเปาแล้วกันเนาะ อย่าให้มีอะไรเกิดเถอะ คิดเยอะ คิดเยอะมากๆเลย ที่เราทำผิดก็คือเราออกมาโดยที่เขาไม่อนุมัตินะอืมครั้งแรกในชีวิตที่เรา นอกลู่ ไม่ใช่ว่านกในกรงทองนะ หมูในคอกในเล้า <laughs> อาเปาไม่ได้ถ่ายนานนะคะ เดี๋ยวอาเปาจะ ถ่ายแค่สี่นาทีนะคะ เอฟ ซี วันนี้ต้องโดนแน่ๆเลยไม่ได้ไลฟ์ช่วงช่วงเช้าแล้วก็ยังไม่ได้ไลฟ์ช่วงเย็นอีก ไม่ได้อัพข่าวด้วย ร้านนี้ตั้งอยู่ที่
ศาลา
ศาลาหนองหลวงนะคะที่ตลาดที่อาเปามาทุกเย็นทุกเย็นนะคะทุกคน แต่เปาไม่รู้ว่าโซนทางนี้มีมีมีร้านเสริมสวยหรือมีอะไรเพราะว่าเปาไม่เคยไปนอกเหนือจากจอดรถเสร็จเดินตลาดขึ้นรถกลับบ้านเงี้ยแบบเนี้ยวนลูปอยู่อย่างเงี้ยทุกวันทุกวัน คลิปนี้ยังไงคะปอก็ไม่มีอะไรมากนะคะเดี๋ยวไปรอดูหลังเสร็จนะคะทุกคน คลิปนี้ลาไปก่อนนะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วท่านไหนที่ยังไม่กดติดตามรบกวนฝากติดตามมาเปาด้วยนะคะให้เปามีกำลังใจในทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ เอฟ ซี ที่รักคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็เป็นผลลัพธ์ที่ได้นะคะ จากที่หัวเน่าๆหนองๆมานะคะทุกคนเย้ เปลี่ยนลุคไม่ใช่ลุคนะก็ยังลุคเดิมแต่คนละสี คือเปลี่ยนใส่ปีใหม่ของวันพรุ่งนี้นะคะทุกคนคลิปนี้อาเปาก็ไม่มีอะไรมากนะคะคลิปนี้อาเปาขอจบแล้วนะคะฝากกดไลค์กด แชร์แล้วก็ท่านไหนที่ยังไม่ได้ติดตามก็กดติดตามอาเปาด้วยนะคะเพื่อให้อาเปามีกำลังใจในการทำ คลิปต่อๆไปนะคะ คลิปนี้อาเปาลาไปก่อนแล้วนะคะทุกคนบ๊ายบาย